ฮัลโหล มาโช กลับมาแล้ว สวัสดีครับน้องๆนักกีฬา
สวัสดีครับทุกๆคนบอลบอลก็มานะ
น้องๆนักกีฬามาลองเล่นแฮนด์บอลกันดีไหม
เอแฮนด์บอลแฮนด์บอลเป็นยังไงนะฮัลโหลฮัลโหลมาโช
แฮนด์บอลเป็นกีฬาที่ดัดแปลงมาจากบาสเกตบอลโดยอาศัยกฎกติกาของฟุตบอลเป็นพื้นฐาน
แล้วแฮนด์บอลเนี่ยเกิดที่ประเทศอะไรกันล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโช
เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมันครับบอลบอลโดยครูฝึกยิมนาสติกที่ชื่อคอนราดคอสบอลบอลฮัลโหล มาโชจะบอกให้อีกว่า ผู้เล่นในแต่ละทีมต้องพยายามนำลูกบอลโดยการรับส่งเลี้ยงหรือขว้างไปและต้องยิงประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ขณะเดียวกันก็ต้องพยายามป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนำลูกบอลมายิงประตูฝ่ายของตนด้วย
น่าสนุกน่าสนุกจริงๆฮัลโหลฮัลโหลมาโชแต่เขาเล่นกันที่ไหนที่ไหนเล่นกันกี่คนแล้วก็เล่นกันเล่นกันนานแค่ไหนล่ะ
ถามเป็นชุดเลยนะบอลบอลได้เลยฮัลโหล มาโชตอบได้อยู่แล้ว สนามของแฮนด์บอลกว้างยี่สิบสองเมตรยาวสี่สิบสี่เมตรและมีเส้นแบ่งแดนอยู่กึ่งกลางสนาม
แล้วประตูล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโช
นี่ไงฮัลโหลมาโชกำลังบอกแล้วบอลบอลใจเย็นสิประตูมีขนาดสูงสองเมตรยาวสามเมตรเส้นเขตประตูมีรัศมีหกเมตรนะบอลบอลคราวนี้ก็มาถึงจำนวนผู้เล่นผู้เล่นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายละเจ็ดคนเล่นในสนามหกคนส่วนอีกหนึ่งคนเป็นผู้รักษาประตูนะบอลบอล
บอลบอลไม่เป็นผู้รักษาประตูนะฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอลบอลกลัวบอล
อะไรบอลบอลกลัวชื่อตัวเองหรือเนี่ย
โธ่อย่าล้อสิฮัลโหลฮัลโหลมาโช ยังไม่เห็นบอกเลยว่าเล่นแฮนด์บอลแฮนด์บอลเนี่ยเขาใช้ลูกบอลแบบไหน
อ๋อก็ใช้ลูกแฮนด์บอลเบอร์สามไงล่ะบอลบอล ตอนเริ่มเล่นก็ต้องเริ่มจากจุดกึ่งกลางสนามโดยฝ่ายที่ถูกเลือกให้ส่งลูกภายในเวลาสามวินาที ยังมีอีกข้อนะระยะเวลาในการเล่นแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงละสิบห้านาทีไม่มีการพักครึ่งด้วยนะครับ
โอ้โหฮัลโหลฮัลโหลมาโชนี่เชี่ยวชาญเรื่องแฮนด์บอลแฮนด์บอลตัวจริงเลยนะเนี่ย
แน่อยู่แล้วบอลบอล
กติกากติกาล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอกมาเถอะบอลบอลไม่อยากทำผิดกติกาตอนเล่นนะ
กติกาข้อแรกนะครับผู้เล่นสามารถขว้างตบทุบด้วยกำปั้นหยุดหรือจับลูกบอลในลักษณะใดก็ได้ แต่ห้ามใช้ส่วนของร่างกายตั้งแต่หัวเข่าลงมาถูกลูกบอลยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับ ข้อที่สองเลยนะบอลบอลผู้เล่นจะถือลูกบอลเคลื่อนที่ได้ไม่เกินสามก้าวและจะครอบครองลูกได้ไม่เกินสามวินาที ข้อที่สามห้ามแย่งหรือตีลูกบอลในมือของคู่ต่อสู้เชียวนะ
บอลบอลไม่ทำอยู่แล้วล่ะฮัลโหลฮัลโหลมาโช
ดีแล้วบอลบอลมาฟังข้อที่สี่กันเลยห้ามผลักดันหรือชนคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ อ่าอ่าอ่าห้ามเข้าไปในเขตประตูยกเว้นผู้รักษาประตู ต่อมาก็ข้อที่หกเมื่อส่งลูกบอลไปแล้วจะจับลูกบอลอีกไม่ได้ถ้าลูกบอลยังไม่ถูกผู้เล่นคนอื่น
พูดต่อพูดต่อเลยฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอลบอลอยากฟังต่อแล้ว
ได้เลยฮัลโหลมาโชจะบอกข้อต่อไปว่า ถ้าลูกบอลผ่านเส้นประตูเข้าระหว่างเสาใต้คานให้ถือว่าได้ประตู แล้วฝ่ายเสียประตูก็จะส่งลูกเริ่มเล่นจากกึ่งกลางสนาม
ฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอลบอลถามหน่อยสิว่าการยิงประตูหนึ่งประตูจะถือว่าได้หนึ่งคะแนนเหมือนฟุตบอลหรือเปล่า
ถูกต้องเลยบอลบอล
บอลบอลรู้ด้วยนะว่าถ้าเรายิงประตูตัวเองอีกฝ่ายจะได้คะแนนด้วยละด้วยละ
เก่งครับเก่งบอลบอลฮัลโหลมาโชจะบอกกติกาของแฮนด์บอลอีกสองข้อสุดท้ายต่อนะครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำลูกออกนอกเส้นหลังประตูของตนต้องให้ฝ่ายตรงข้ามส่งลูกจากมุมสนามยกเว้นผู้รักษาประตู และถ้าการส่งลูกนั้นเข้าประตูให้ถือว่าได้ประตูนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือถ้าฝ่ายรุกหรือผู้รักษาประตูทำลูกออกเส้นหลังประตู ให้ผู้รักษาประตูส่งลูกจากประตูแต่จำไว้นะครับว่าถ้าการส่งลูกนั้นเข้าประตูถือว่าไม่เป็นประตูนะครับ
แฮนด์บอลแฮนด์บอลน่าสนุกน่าสนุกจริงๆฮัลโหลฮัลโหลมาโชไปซ้อมกันเลยเถอะ
ถ้าอย่างนั้นฮัลโหลมาโชกับบอลบอลไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ